ครับ สวัสดีครับ ผมภัทรพลบัญชาจารุรัตน์ตัวแทนจากทีมพลังชุมชนคนทำงาน มาขอบคุณทุกท่านที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรีตำบลกุดจิก และสมาชิกสภาเทศบาล ถือว่าทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เป็นกำลังใจให้กับคนทำงาน ไม่ว่าท่านจะเลือกผม หรือไม่ได้เลือกผม ผมก็ขอบคุณที่ท่านมาใช้สิทธิ์ในการที่จะเลือกคนมาบริหารเทศบาล ผมเองยืนยันนะครับ ผมและทีมงานจะทำงานตามนโยบายที่ขอคะแนนจากท่าน ขอความไว้วางใจจากท่าน และถ้าท่านมีอะไรที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมหรือใดๆให้พวกเราทีมพลังชุมชนคนทำงานได้ปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติม ท่านแจ้งได้นะครับ ผมและทีมงานยังเป็นคนทำงานเหมือนเดิม ยังจะรับใช้ท่านเหมือนเดิม เราจะมาร่วมกันพัฒนาบ้านกุดจิกของเราให้ไปข้างหน้า มาร่วมกับพวกเรานะครับ ทีมงานพลังชุมชนคนทำงาน ขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับ ขอบคุณครับ